อะไรดีก็อยากจะบอกต่อนัดได้ชุดเครื่องครัวหินแกรนิตมาทำอาหารไม่ติดกระทะถูกคุ้มเหมือนได้ฟรีเลยค่ะ
ได้หยังมาอีกแล้ว
เครื่องครัว นึกได้จำได้บ่ น้องเคยซื้อไว้นี่
อื
เอ้ยจำได้บ่
เออเออ
เดี๋ยวน้องประกอบอันนี้ให้เบิ่งแล้วน้องสิให้เอื้อยทายราคาว่าเท่าใดเด้อ
อือ
สามชิ้น โอ้ ใบนี้โคตรใหญ่เลยอ่ะ ใบนี้โคตรงามเลย งามบ่
เออ
โอ้สวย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  ชอบชอบชอบ
เป็นชุดเลยเหรอ
เหมือนยังวะแมน
ฮะ
อุ้ยโคตรคุ้มเลยอ่ะบ่คิดว่าของจริงมันจะแบบ ใบใหญ่ขนาดนี้โอ้ อันนี้กับใบใหญ่แบบหนาอยู่นะ กระทะหนาเลยแหละมีน้ำหนัก
สวยอ่ะ
เดี๋ยวประกอบน้องประกอบให้แล้วกัน เออเขามีหอดไขควงให้ <laughs> ยังดี จังเลย
ประกอบยากบ่
บอจ้ะประกอบง่ายมากเลย แค่ประกอบฝา นี
บางร้านเขาบ่มีไขควงเด้
่ อุ้ยสวยสวยสวยชอบมากเลยใบนี้ มันเป็นกระจกแบบคุณภาพดีเลยนะคะเนี่ย โอ้ยใบนี้สวยมาก ชึบ
ยาวแต่
ด้ามจับมันจะด้ามจับกระทะ โอ้ มีน้ำหนักดีมากเลยอ่ะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวนะจะให้พี่สาวนัดทายนะว่าราคาเท่าไหร่ทั้งหมดนี้ มาเอ่ยมา แล้วเพื่อนๆลองทายไปด้วยกันนะทายถูกขอให้ถูกหวยงวดนี้
โอ้
ให้ทายว่าทั้งหมดนี้เท่าไหร่
หลายปานนี้สวยงามก็สิ3-4พันพุ่นติสวยอ่ะ
เอาก็ทายถูกนะเพราะว่าราคาเต็มอะมันประมาณ
ฮะ
3,000 3,500 3,600 เอ่ยแต่น้องซื้อในราคา flash sale อ่ะเอ่ย ให้ทายอีกรอบเท่าไหร่
2,500
โอ้ย
flash sale
ก็ยังแพงไป
อ๋อ
อ่ะให้ทายอีกเท่านึงอ่ะ ถ้าทายถูกรอบนี้ให้ถึกหวย
1,800
<laughs> แล้วเพื่อนๆทายเท่าไหร่กันคะทั้งหมดนี้นะ4ชุดเนี่ยค่ะทุกคนนัดซื้อมาในราคา
เท่าไหร่
flash sale ไม่ถึง 1,800 ทุกคนนัดกดมาได้ในราคา 1,699 บาทอ่ะ
อ๋อ โอ
จริง้ ถูกปะ
อุ้ย ถูกอ่ะสวยด้วยเออ
น่าใส่เนาะ โคตรคุ้มเลยเพราะอย่าง
เออโอ
น้องซื้อใบ้เดียวใบนี้ เนี่ยตอนนี้นะ
เออ
แบบถลอกปอกเปิกไปหมดแล้วนะคะขนาดใช้แบบทนุถนอมนะใบเดียวใบนี้
อืม อืม
999 บาท
โอ้โห
ซื้อในห้าง แล้วดูทั้งหมดนี้ทุกคน
อืมชอบ
แค่ 1,600 กว่าบาท แต่ว่าต้องซื้อในราคา flash sale นะ ถ้าเพื่อนๆเห็นราคาที่มันต่ำกว่า 2,000 เนี่ย กดเลยค่ะ คุ้มแน่นอน ถ้าใครอยากได้เดี๋ยวนะทิ้งพิกัดไว้ให้ที่ตะกร้าตรงนี้นะคะ